โอ้ ไปให้ดู เมื่อวานป้าตัดกิ่งทับทิมออกหมดเลย ตัดเหลือแต่ลูก ไม่รู้ว่าเขาตัดกันยังไงนะ แต่ว่าป้าตัดแบบนี้ทุกปีค่ะ พามาดู นี่ตัดออกหมดเลย โกนเลย <laughs> เหลือแต่ลูกทับทิมห้อยต่องแต่งอยู่นี่ รอให้เขาแก่ก่อน หวังว่าคงจะไม่เป็นไรเนาะ แต่ทุกปีก็ตัดแบบเนี้ยนะ ปีที่แล้วมันมีไม่กี่ลูก แล้วก็ตัดพลาดไป หลุดไปสี่ลูกมั้งเนี่ย อยู่ในเนี้ยโยนลงมาในเนี้ย สี่ลูกค่ะ เสียดายจังเลย เราว่าดูดีแล้วนะ ยังอุตส่าห์ตัดไปโดนเขาอีก ห้อยต่องแต่งเลยเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวพอรอพวกนี้แก่หมดแล้วป้าก็จะตัด ตัดให้เท่านี้ค่ะ ตัดเท่านี้หมดเลย เพราะว่าทับทิมเนี่ยโตเร็วมากเลย สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ห้อยต่องแต่งต่องแต่งแบบเนี้ย ทับทิมแบบใหม่ ต้นมะนาวปีนี้ รู้สึกเขาสุกช้าเนาะ ลูกนี้ผิวเกลี้ยงแล้วค่ะ ใช้ได้ละ เก็บดีไม่ดี อืม เอาไว้สำหรับวันเรากลับบ้านดีกว่านะ บ้านนี้ไม่ค่อยมีใครกินหรอกค่ะ ส่วนมากจะป้ากินนะ เพราะว่าป้าจะทำผักสลัดกินทุกวันมื้อเที่ยงค่ะ อืม สวยสวยสวย โอ้ นี่ดูตั้งแต่คราวที่แล้วนะ แล้วก็ไม่เก็บนี่เป็นเดือนแล้วนะ ป้าว่ามันคงจะทิ้งไว้ได้อีกนานเลยแหละ ผลเงาเงาทั้งนั้นเลย อุ้ย ตีหน้า ถ้าต้นเนี้ย ปีนี้แปลกเนาะ ไม่ติดลูกเลยที่บ้าน ที่บ้านเป็นพริกก็ไม่ติด ไม่ติดลูกเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น พริกกับส้มคอมควดนี่เหมือนกันไหม <laughs> เอามาเปรียบเทียบกัน เนี่ยตัดผิดลูกหลุดออกมาหมดเลย ดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้ติดพื้นเลย เอาออกมาไว้บนนี้ เอามาห้อยไว้บนนี้ ห้อยไว้บนนี้ ดีนะไม่มีตัวอะไรมากิน เมื่อวันที่ต่างหูของคุณแม่หายเนี่ย ก็เดินเนี่ย เดินวนวนวนรอบเนี่ย เดินไปทั่วเลย อยากเจอจังเลย หายไปไหนเนาะ แต่ก็ยังเดินมองอยู่นะเนี่ย อยากได้คืนจริงๆ อืม รู้ว่าไม่ตกในนี้แน่นอน เพราะว่าตอนที่เริ่มทำมุกหายไปแล้ว นี่ป้าตัดโกนเลยนะ ต้นมันงามมาก งามซะจนต้องตัดทิ้ง เดินหาไปเรื่อย ถ้าเจอก็ดีค่ะ ดูเจ้าแม่กะสิ ยืนรอเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ แม่กะ แม่กะ เดี๋ยวแม่กะตอบค่ะ ตายเลยป้าวิ่งตัวใครตัวมันเลยนะเนี่ย หน่อไม้ป้าเก็บหมดแล้วไม่มีเหลือละ วันวันหนึ่งก็มาเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยนะ ถ้าอากาศดีนะ ก็จะเดินได้แบบนี้แหละค่ะ วันนี้โอเคไม่ร้อนเท่าไหร่ อ่ะ ฝรั่งบ้านนี้ก็มีเหมือนกัน เมื่อวานเดินเข้าไปบ้านเจ้านายไปเก็บฝรั่งมากิน โอเคหวานนะ หวานใช้ได้ ไม่รู้ฝรั่งพันธุ์อะไรนะ ลูกมันหยิกหยิกหยิก เอ่อ เมื่อก่อนที่บ้านของน้าอยู่ที่เซนหลุย เซนหลุยกรุงเทพนะคะ ชอบกินมากเลยฝรั่งหยิกๆเนี่ยน้าเขาบอกว่าเขาเรียกว่าฝรั่งอินเดียนะคะ เนี่ยลูกเขาจะเป็นหยิกๆแบบเนี้ย สงสัยอันนี้คงจะคนละต้นกันเพราะว่ามีลูกหนึ่งเห็นไหม อันนี้เป็นหยิกๆนะเล็กลูกหนึ่งเป็นแบบนี้ คงจะคนละต้นกันเนาะ เพราะว่าเนี่ยดูสิมีหลายต้นเลย เนี่ยเห็นไหม มีหลายต้นเลย หนึ่งต้นสองต้น ตรงนู้นอีก กี่ต้นเนี่ยสามต้นอ่ะตรงนั้นฝรั่งเอ่อฝรั่งขี้นก เอ้ามะม่วง ร่วงซะแล้วหนึ่งลูก ร่วงลงมาเอง สุกได้ที่แล้วเหรอ ต้นนี้มีแปดลูกอันนี้ลูกนี้เพิ่งลูกแรกนะเนี่ยที่หยิบมา ที่มันตกลงมาแล้วเราได้ <laughs> แม่กะไปเข้าบ้าน แม่กะ แม่กะ come on เข้าบ้าน ไปเร็ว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 เดินเข้าบ้าน ถ้าเรียกเข้าบ้านเนี่ยจะต้องกินน้ำก่อนทุกครั้ง น้ำมันมีรสชาติค่ะ มันเป็นพวกเออเขาเรียกอะไร salt system นะคะ ไป เมกะ เมกะ ตอนนี้ไม่เข้าละ คลิปนี้ก็พาชมสวนละกันนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไม่มีมือถือมะม่วงอยู่ มาเร็ว